สาวที่ไม่อยากแต่งงานแต่อยากมีลูก วันนี้เป็นวันตกไข่ เธอมุ่งมั่นที่จะได้ลูกในคืนนี้ ผู้ชายหน้าตาดีคนนี้ คนโสดอย่างเธอ วันนี้จะยืมยีนของผู้ชายงานดี ตอนนี้แค่ฟังชายหนุ่มพูด เยเว่เหลียงอย่าไป ดูเหมือนว่าเขามีผู้หญิงอีกคนอยู่ในใจ คืนนี้เจิ้งหลิงซีแอบอ้างว่าตัวเองเป็นเยเว่เหลียงคนนั้นจึงตอบกลับค่ะฉันอยู่นี่ค่ะ ตอนต่อไปหลังจากนั้นไม่พูดก็เข้าใจ ไม่รู้ว่าใช้เวลานานแค่ไหน แต่ทั้งตัวของเจิ้งหลิงซีปวดไปหมด มองคนที่นอนอยู่ข้างๆ กระซิบบางสิ่งบางอย่างยังคงทำกำไรได้ มันเป็นสมบัติของมนุษย์ ยีนชั้นยอดนี้ ลูกของฉันต้องเกิดมาพร้อมกับคุณธรรมที่สมบูรณ์ เธอไม่ต้องการแต่งงาน ดังนั้นเธอจึงต้องการใช้เขาเพื่อมีลูก วางแผนที่จะไม่เจอเขาอีก เจิ้งหลิงซีจากไปอย่างมีความสุข บ่ายวันรุ่งขึ้นเธอไปหาเพื่อนของเธอ คนสองคนพบกันที่ร้านกาแฟ เจิ้งหลิงซีดีใจอวดว่ายินดีกับฉันด้วย เดือนหน้าฉันจะเป็นแม่คนแล้ว ตรงกับวันตกไข่ที่แน่นอน แค่ไข่ตกก็ติดทันที เซียวหลินถามอย่างกระตือรือร้น ร่างกายของหญิงบริสุทธิ์เก็บไว้2 ปีแล้ว เอาไปแบบนี้ ตรวจสอบผู้ชายคนนั้น ไม่มีภรรยาหรือลูกหรือยัง ไม่งั้นเป็นปัญหาใหญ่แน่ เจิ้งหลิงซีตอบทันที ได้ดูมาระยะหนึ่งแล้ว เขาจะไปที่บาร์ทุกวันที่ 15 เพื่อดื่มเหล้า ไม่เข้าใกล้ผู้หญิง เขาเป็นคนดี เซียวหลินพลันคิดได้ว่าจะพูดอะไรบางอย่าง คืออย่างนี้ ครั้งสุดท้ายที่มีการเปิดเผยข้อมูลของแขกประธานเฉินถูกไล่ออก คณะกรรมการมอบหมายหัวหน้าใหญ่มาที่บริษัท ทั้งสองคุยกันสักพักก็แยกย้าย วันต่อมาหัวหน้าใหญ่ของบริษัท สาวๆต่างพากันออกไปดู ออกไปสวัสดี ที่แท้เป็นหนุ่มหล่อมีเงินมากมาย มีแค่เจิ้งหลิงซีเท่านั้นที่ตกใจ นานแค่ไหนกว่าที่เธอจะได้นั่งบนมาตำแหน่งนี้ ทำไมนอนกับผู้ชายโดยพลการ แถมอีกคือระดับหัวหน้าอีกด้วย และเมื่อครั้งใหญ่แล้ว ประธานเฉินมาที่ฝ่ายสถิติของเจิ้งหลิงซี เธอแค่หวังว่าจะมีรูที่เธอสามารถคลานเข้าไปได้ในทันที เจิ้งหลิงซีก้มศีรษะเพื่อหลีกเลี่ยง ใครจะคิดว่าประธานเฉินจะเดินมาข้างหน้าเธอ เธอตกใจกลัวกำลังจะลุกหนี จู่ๆเขาก็พูดขึ้นมา ผู้หญิงคนเมื่อกี้ในแผนกสถิติชื่ออะไร ผู้ช่วยรายงาน ครับท่านประธานเธอชื่อเจิ้งหลิงซีรับผิดชอบแผนกสถิติ เรียกเธอมาที่นี่ อึดอัดมาก เจิ้งหลิงซีทำได้เพียงทำเป็นทักทายท่านประธานอย่างสุภาพ ภาพร้อนระอุในคืนนั้นปรากฏขึ้นอีกครั้ง ดูเหมือนว่าเขาจะจำเธอได้แล้ว เฉินจิงเหยียนยิ้มและพูดว่า เจิ้งหลิงซีใช่ไหม ตอนบ่ายมาที่ห้องทำงานฉัน รายงานเกี่ยวกับของแผนกของเธอ ในตอนบ่ายเจิ้งหลิงซีเคาะประตูอย่างประหม่าได้ยินเขาพูดก่อน เจิ้งหลิงซี เอาการ์ดนี้ไป ไปที่นั่น ถ้ามีปัญหาคุณก็จัดการเอง เจิ้งหลิงซีตอบกลับท่านประธานอย่างสุภาพทันที จากนั้นเอื้อมมือไปหยิบการ์ดขอบคุณท่านประธานเฉินนะคะ เฉินจิงเหยียนก็พูดขึ้นทันทีว่าฉันคิดว่าคุณจะแซงทำเป็นไม่รับ เจิ้งหลิงซีตอบทันที ฉันรู้ว่าถ้าไม่เอาเงินไป คุณจะไม่สบายใจ ในใจอดีใจ กำไรมากจริงๆ จู่ๆเฉินจิงเหยียนก็เดินเข้ามาหาเธอ ยกคางของเธอและพูดว่า เธอกำลังยั่วยวนฉัน เจิ้งหลิงซีคิดในใจ ฉันเคารพเพราะเงินแค่นั้นเอง แค่เอื้อมมือก็ตื่นเต้นแล้ว รักตัวเองอย่างแท้จริง โดยไม่คาดคิดเฉินจิงเหยียนยกนิ้วขึ้นมาลูบไล้ใบหน้าของเจิ้งหลิงซี ทันใดนั้นนิ้วของเขาก็สัมผัสริมฝีปากของเธอ เจิ้งหลิงซีกัดโดยสัญชาตญาณ คิดไปคิดมามันไม่ถูก นี่คือบิ๊กบอส ทำอย่างนั้นไม่ได้ ก็เลยปล่อย ใครจะคิดว่าทันทีที่เธอเปิดปากของเธอเขากลับใส่ มันลึกลงกว่าเดิม เจิ้งหลิงซีผลักเขาออก เช็ดน้ำลายและวิ่งออกไป ส่วนเฉินจิงเหยียนก็ยิ้มอย่างเจ้าเล่ห์เจิ้งหลิงซีโกรธมากจึงเดินไปด่าไปขอให้คุณถูกเตะออกจากประตูกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ไม่มีเครื่องปรุงขับรถก็ถูกรถชนมองมาเห็นเสี่ยวหลินพอดีกำลังถามว่าเธอเจอบอสเป็นยังไงหลังจากที่เล่าทั้งหมดให้เธอฟังเสี่ยวหลินหัวเราะชอบใจและพูดขึ้นว่าว้าวเป็นเรื่องดีเลยนะเนี่ยยิ่งกว่าละครซะอีกเสี่ยวหลินให้คำแนะนำว่าท่านประธานเฉินคือชายคนนั้นผู้มีอำนาจสูงครอบครัวไม่มืดมนถ้าคิดผิดเดินหน้าต่อไปและเติบโตไปด้วยกันเจิ้งหลิงซีก็ตอบกลับว่าใครอยากจะเป็นกับแฟนคนนั้นตลอดชีวิตนี้ฉันไม่คิดที่จะแต่งงานสาเหตุจริงๆเป็นเพราะเมื่อเธอยังเด็กเธอมักจะเห็นพ่อทุบตีแม่ของเธอแม่ของเธอถึงกับคุกเข่าขอร้องให้เขาเลิกกับเมียน้อยทรมานทุบตีทรยศนี่คือปมของเธอเกี่ยวกับการแต่งงานเธอไม่ไว้ใจผู้ชายคนไหนเลยตลอดชีวิตของเธอยึดคติไม่แต่งงานแต่หาทางมีลูกดังนั้นหลังจากเลือกอย่างถี่ถ้วนแล้วว่าจะนอนกับใครกลับพบว่าอีกฝ่ายเป็นบิ๊กบอสของบริษัทแถมเขายังเรียกไปที่ห้องเพื่อแกล้งอีกหลังจากยุ่งๆก็ถึงเวลาเลิกงานแล้วเจิ้งหลิงซีไปที่ประตูและเห็นฝนตกหนักแต่เธอไม่ได้พกร่มมาด้วยรถราคาแพงก็มาปรากฏว่าเป็นเฉินจิงเหยียนเขาเรียกให้เธอขึ้นรถตอนแรกเธอปฏิเสธแต่เมื่อเห็นเขากำลังจะเหยียบคันเร่งไปเลยเพิ่งตื่นตัวเจิ้งหลิงซีพูดอย่างรวดเร็วว่ารอฉันด้วยหลังจากบอกลาเขาเจิ้งหลิงซีกลับบ้านอาบน้ำไม่คิดว่าอยู่กับเฉินจิงเหยียนเป็นการส่วนตัวมันไม่ได้น่าอึดอัดอย่างที่เธอคิดอดไม่ได้ที่จะยอมรับว่าคืนนั้นก็มีส่วนทันใดนั้นเธอก็นึกออกว่าเธอลืมโทรศัพท์ไว้ในรถของเขาตอนกลางคืนแบบนี้เธอไม่กล้าออกไปไหนตอนดึกทันใดนั้นมีคนเคาะประตูเจิ้งหลิงซีก็ตื่นขึ้นเพราะเสียงโทษคนบ้าที่ไหนปานนี้ยังมาหาเธอเธอห่อผ้าเช็ดตัวไว้ชั่วคราวแล้วไปเปิดประตูพบว่าเป็นเฉินจิงเหยียนเขามาทำอะไรตอนกลางคืนเนี่ยแล้วถามเขาว่ารู้ได้ไงว่าเธออยู่ห้องนี้เห็นเขาหยิบโทรศัพท์ออกมายื่นให้เธอเจิ้งหลิงซีกล่าวขอบคุณและกลับเข้าไปทันใดนั้นอีกฝ่ายก็ดึงเธอเข้ามาในอ้อมกอดถึงกับพูดหยอกล้อเธอคุณเข้ามาในอ้อมกอดผมทำไมเจิ้งหลิงซีก้าวถอยหลังทันทีอย่าคิดว่าตัวเองเป็นเค้กที่ทุกคนอยากกินคุณต่างหากที่ดึงฉันพูดเหมือนคุณยังไม่ได้กินเค้กเลยเจิ้งหลิงซีโต้กลับกินแล้วจะทำไมรสชาติแย่มากฉันอยากตายเห็นเฉินจิงเหยียนเข้ามาใกล้ใบหน้าของเธอรสชาติแย่ขนาดนั้นแต่ทำไมฉันคิดถึงใครบางคนในคืนนั้นทำไมมีการแสดงออกที่หลากหลายเช่นนี้เจิ้งหลิงซีคัดค้านทันทีไม่มีเฉินจิงเหยียนกลับเข้ามาใกล้อีกครั้งและกระซิบแล้วแบบนี้เป็นไงในหัวของคุณคิดอะไรผมรู้ดีกว่าใครๆเจิ้งหลิงซีกรีดร้องไม่ได้แล้วรีบวิ่งไปปิดประตูมันน่าร้องขอชีวิตจริงๆร่างกายของเธอได้จดจำการตื่นของอีกฝ่ายนั่นเป็นเหตุผลที่ไม่สามารถควบคุมตัวเองให้ตอบสนองได้วันรุ่งขึ้นเป็นเวลาเช้าตรู่แม่โทรมาปลุกวันนี้มีนัดดูตัวขี้เกียจฟังแม่บ่นเจิ้งหลิงซีจึงต้องไปจัดการให้เสร็จจากนั้นเธอก็ไปที่ร้านกาแฟที่นัดเมื่อเห็นก็ตกใจมากหลิวหยาตงคนที่มาดูตัวกับเธอคือคนที่เธอแอบชอบตอนประถมแอบรัก7 ปีประธานนักเรียนหลิวหยาตงเมื่อเขาจบการศึกษาจากวิทยาลัยเขามั่นหมายและเธอถึงตายใจเจิ้งหลิงซีตกใจมากพูดขึ้นบังเอิญจริงๆทั้งสองถูกบังคับให้มาดูตัวหลิวหยาตงถามเธอว่าเธอมีชีวิตที่ดีในช่วงไม่กี่ปีมานี้สบายดีไหมถ้าไม่ดีเธอก็ต้องบอกว่าดีแต่ได้ยินเขาบอกว่าเขาไม่ได้ค่อยดีมาหลายปีแล้วในปีนั้นคู่มั่นของเขานอกใจ ปีนี้เพิ่งเรียนจบปริญญาเอกแต่อาชีพที่เขาเลือกก็ช่างมืดมนเหลือเกินไม่มีงานที่เหมาะสมตอนนี้อายุ30เรียนจบปริญญาเอกแล้วจะมีอะไรเจิ้งหลิงซีปลอบใจเขาว่ากลัวอะไรนี่มันศตวรรษที่ 21 แล้วนะฉันเชื่อว่ามันไม่ยากเกินไปสำหรับคนที่จะเริ่มต้นจากน้ำพักน้ำแรงหลิวหยาตงบอกว่าผ่านไปหลายปีเธอก็ยังคงอ่อนโยนใช่แล้วในใจฉันมีความลับอยู่มาตลอดจริงๆในตอนแรกเขาหน้าแดงและพูดว่าฉันเคยชอบเธอคำพูดนี้ทำให้เจิ้งหลิงซีตกใจไม่ได้มาทำให้เธอกลัวฉันแค่ไม่อยากทิ้งความเสียใจไว้เจิ้งหลิงซีได้ยินประโยคนี้ไม่เพียงไม่ดีใจเท่านั้นแต่ในทางกลับกันก็อายหลังจากนี้พวกเขาไม่ใช่นักเรียนมัธยมปลายในปีนั้นอีกต่อไปตอนนี้เธอไม่รู้สึกอะไรแล้วในขณะนี้เสียงเย็นๆดังก้องเรียกเจิ้งหลิงซีเสียงนี้ไม่ต้องมองก็รู้ว่าคือวูชื่อฮันเป็นลูกสาวของพ่อเธอกับเมียน้อยใบหน้าและรูปร่างนั้นโลดแล่นในโลกของสาวฮอตพ่อของเธอไม่ใช่ตะเกียงน้ำมันมองหาเมียน้อยอยู่ตลอดเวลาดังนั้นเธอจึงอายุน้อยกว่าเจิ้งหลิงซีเพียง2 เดือนทุกครั้งที่ทั้งสองคนมาพบกันก็จะทะเลาะกันไม่เข้าใจว่าหน้าคมๆอย่างนั้นนั่นมีดีอะไรนักหนาสมองไม่มีข้อห้ามอย่างแน่นอนวูชื่อฮันตะโกนขึ้นเฉินจิงเหยียนแกเป็นอะไรปากก็เหม็นอย่างห้องน้ำยังมีหน้ากล้ามาดูตัวอีก ทำไมแม่ใจร้ายของแกถึงคลอดแกออกมาเจิ้งหลิงซีไม่ทนฟังอีกต่อไปโยนถ้วยกาแฟใส่หน้าเธอโดยตรงทันใดนั้นก็จำได้เมื่อเธอยังเป็นเด็กพ่อของฉันทุบตีเธอเป็นครั้งแรกเป็นเพราะเธอกับวูชื่อฮันทะเลาะกันเธอถูกพ่อของเธอทุบตีและตักเตือนถ้ายังกล้ารังแกน้องฉันจะหักขาแกในตอนเช้าเสียงโทรศัพท์ปลุกเจิ้งหลิงซีได้รับดอกไม้จากหลิวหยาตงยังไม่ถึงขั้นเป็นที่หวั่นไหวแต่เธอไม่สามารถสั่นไหวได้อีกต่อไปเธอเป็นคนที่จะไม่แต่งงานปฏิเสธความรักอย่างรุนแรงอยู่คนเดียวไปตลอดเจิ้งหลิงซียังมีน้องสาวชื่อวิวีผลการเรียนดีมากและยังเชื่อฟังมากทั้งสองคนไปทานข้าวที่ร้านอาหารแม่บอกให้เจิ้งหลิงซีมากินข้าวที่บ้านป้าเพื่อแสดงความยินดีกับน้องชายที่กำลังจะไปโรงเรียนถึงพ่อของเธอนั้นจะแย่แต่คุณป้าก็ดีกับเธอมากแอบช่วยเธอหลายอย่างแม้จะไม่อยากเห็นหน้าพ่อที่สะอิดสะเอียนแต่เพื่อป้าเจิ้งหลิงซีก็เลยต้องมาเธอเดินเข้าไปในงานปาร์ตี้ด้วยรองเท้าส้นสูงเพิ่งเงยหน้าขึ้นมองไม่คาดคิดว่าเฉินจิงเหยียนก็อยู่ที่นี่แล้วจากฟังป้าแนะนำนี่คือเฉินจิงเหยียนพ่อของเขาเป็นเจ้าหน้าที่ของคณะกรรมการพรรคประจำจังหวัดก่อนหน้านั้นเคยช่วยลุงของหลานเธอยังแสดงความปรารถนาที่จะจับคู่พวกเธอเจิ้งหลิงซีเคารพเธอดังนั้นเธอจึงอยู่ทานอาหารเย็นบนโต๊ะอาหารเย็นเห็นสุนัขจิ้งจอกที่พ่อของเธอมีความสัมพันธ์กับในปีนั้นเธอชื่อชิวเล่ยปัวแม่ของวูชื่อฮันเธอคิดว่าครอบครัวของตระกูลเฉินนงนั้นโดดเด่นไม่ควรพลาดโอกาสนี้จึงพูดกับวูชื่อฮันลูกกับเฉินจิงเหยียนต่างก็ยังเป็นวัยรุ่นมีอะไรก็คุยกันนะวูชื่อฮันวางนิ้วบนคางเปล่งเสียงของเธอฉันเรียกคุณว่าเฉินจิงเหยียนได้ไหมเฉินจิงเหยียนตกลงอย่างใจเย็นเจิ้งหลิงซีเชี่ยวชาญในการกินข้าวและไม่ได้สนใจทันใดนั้นพ่อของเธอก็ตะโกนขึ้นมาเจิ้งหลิงซีฉันถามเธอเมื่อ2-3 วันก่อนทำไมคุณถึงขว้างกาแฟน้องแถมยังสาปแช่งบ้านเราไม่ให้สงบสุขเจิ้งหลิงซีแอบคิดว่าคนดีเหล่านี้กล้าก่อปัญหาก่อนเธอพูดเสียงดังตั้งแต่วันที่คุณทิ้งฉันไปฉันก็ใช้นามสกุลเจิ้งของแม่ของฉันเธอเป็นน้องสาวของฉันตั้งแต่เมื่อไหร่เหรอชิวเล่ยปัวแซงทำเป็นสงบศึกวันนี้เป็นวันศุกร์ของหลานชายคุณอย่าโกรธเลยแล้วยังกล้าตำหนิเจิ้งหลิงซีลูกควรเรียนรู้จากอู่ชื่อฮันเธอไม่เคยขัดพ่อ ที่น่าตลกกว่านั้น คือเธอบังคับให้ขอโทษพ่อด้วย อย่าทำลายบรรยากาศบนโต๊ะ เจิ้งหลิงซีโมโหหน้าแดง โสเพณีประเภทชิวเล่ยปัวรู้วิธีที่จะสอนเธอ ยิ่งคิดก็ยิ่งโกรธ เจิ้งหลิงซีทุบโต๊ะเสียงดังและพูดว่า ชิวเล่ยปัว คุณมีคุณสมบัติอะไรถึงจะมาสอนฉัน เป็นชู้กับสามีของคนอื่น แถมยังมีลูกอีก ไม่คาดคิดว่าชายชราจะบ้าคลั่งขนาดนี้ ลุกขึ้นและตบหน้าเจิ้งหลิงซีทำให้เธอล้มลงกับพื้น ชิวเล่ยปัวก็แกล้งทำเหมือนมาห้ามปราม แต่ถ้อยคำเปี่ยมด้วยความหมาย เจิ้งหลิงซีไม่รู้อะไรว่า ไม่ว่าจะหยิ่งยโสแค่ไหนก็ยังเป็นลูกของคุณ นี่ยิ่งทำให้เจิ้งหลิงซีตื่นกัดฟัน ชิวเล่ยปัว ฉันจะฆ่าเธอ เธอรีบพุ่งไปหาชิวเล่ยปัว กลับโดนตบอีกที เจิ้งหลิงซีคว้าหม้อไฟโยนไปที่ชายหญิงทันที และแน่นอนว่าสิ่งที่เธอได้รับกลับมาคือการทุบตีจากเขา คราวนี้ไม่มีใครห้าม เฉินจิงเหยียนมองดูหญิงสาวที่บาดเจ็บนอนอยู่ตรงนั้น เสียใจแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง